สอางำสงแอม่งเหมือนเนาะอุ้ยส่งแอมนังสงำีเซน่บอมาตินย่อคนเดียวแต่บอสทายคิมเหยจักเด็กระปูกับจักพึ่งสร้างไอ่ายคิมเหสร้งหยังไปเด็ดาดบ้างำมาส่งอาจารย์คนสงดูอีคนเดียวเลย้วเดสีสางใส่คอกำลังใจเด้ย หลังไปนอดมันโค้งสังคำสังคำตบนตัวไหนนะตัวเมียฮะิ่วจอดมันก็เมีดียเขากูขึ้นไดใจยัเงเมียนเดีวมึเพ่นวันนิบวสิ๋วม่ั่งจะได้มันแตกตึ้งจได้ตัวไม่หวไม่เมีเมียเมีนเอตัวหม่เดเ๋ยนมันเป็นตัวอเน่ย วัตถีเขาสบนะก็แป้งย่บานาเท่าไหร่แลแต่มันแพ้ตรงเอาอะไรจากเขามาคือโอ้ยขึ้นบานบ่มีพิวเมื่อึืนมาเพะนะโอ้มันปา่านจะคิวไม่ต่อนั่งแล้วก่อนดูคิวแลมันกดมันฮนะักแล

ไปหันเอแตรกดมันมาวไหนบม่ไม่หัเปลี่ยนโดดน่ะเปลี่ยนดู่กเบี่ยนะเปลี่ยนตะกดมันมาไอ้สื่อนี่ครับไอ้วตัวนี้เป็นหอกตัวนี้เป็นโดบแ่ก็แล้วอกกันแล้วหันอุกรณ์ที่อยู่จอกที่กันแล้วเอาเปลี่ยนมาเป็นระบบเขานะบอก่าไอันนบ่าด